หลากหลายเรื่องราวสาระน่ารู้เล่าสู่กันฟังติดตามรับฟังรายการเล่าสู่กันฟังทางสวทสตูล เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ดำเนินรายการโดยอัญชกุลศรีทัพ ในช่วงแรกของรายการเล่าสู่กันฟังนะคะวันนี้ช่วงของรายการเล่าสู่กันฟังมาติดตามเรื่องของวันรู้รักสามัคคีค่ะคุณผู้ฟังวันที่สี่ธันวาคมของทุกปีเป็นวันรู้รักสามัคคีเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญของชาตินะคะไม่ได้เป็นวันหยุดราชการแต่เป็นวันที่มีขึ้นเพื่อสร้างแรงจูงใจให้เราเห็นคุณค่าความสำคัญของความสามัคคีให้เรารู้จักหน้าที่และส่งเสริมกันเพื่อให้ประเทศชาตินั้นมีความเจริญนะคะแนวคิดของการกำหนดวันรู้รักสามัคคีนั้นนะคะคุณผู้ฟังปรากฏขึ้นครั้งแรกในกระแสพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเมื่อวันที่สี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ คำว่ารู้รักสามัคคีมีความหมายลึกซึ้งสามารถปรับใช้กับทุกยุคทุกสมัยรู้คือการลงมือทำสิ่งใดนั้นจะต้องรู้เสียก่อนรู้ถึงปัจจัยทั้งหมดรู้ถึงปัญหาและรู้วิธีการแก้ปัญหารักคือความรักเมื่อเรารู้ครบถ้วนด้วยกระบวนความแล้วจะมีแรงกระตุ้นให้ทำงานด้วยความเต็มใจและสามัคคีคือการที่จะลงมือปฏิบัตินั้นควรคำนึงถึงเสมอว่าเราจะทำงานคนเดียวไม่ได้ต้องทำงานร่วมมือร่วมใจเป็นองค์กรเป็นหมู่คณะจึงจะมีพลังเข้าไปแก้ปัญหาให้ลุล่วงไปได้ด้วยดีประกอบกับวันที่ห้าธันวาคมของทุกปีนั้นเป็นวันชาติและเป็นวันสำคัญต่างๆอีกมากมายด้วยนะคะคุณผู้ฟัง ทางคณะรัฐมนตรีก็ได้มีมติเห็นชอบกำหนดให้วันที่สี่ธันวาคมของทุกปีเป็นวันรู้รักสามัคคี ซึ่งก็จะมีการจัดกิจกรรมที่สร้างความตระหนักถึงความสามัคคีของชาตินั่นเองนะคะวันรู้รักสามัคคีนั้นถูกกำหนดขึ้นเมื่อปีที่แล้วค่ะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะคุณผู้ฟังคำว่าสามัคคีนะคะคุณผู้ฟังเป็นคำที่เราได้ยินกันมานานแล้วก็จะอยู่ในการนำไปใช้เพื่อแสดงให้เห็นถึงความมีพลังนะคะพอเรามีความสามัคคีมีความพร้อมเพรียงกลมเกลียวกันปรองดองกันจะทำอะไรมันก็ทำออกมาได้ดีค่ะคนในชุมชนมีความสามัคคีเห็นไปในทิศทางเดียวกันหรือว่ายอมรับความคิดเห็นแล้วหลังจากนั้นผลักดันในการแก้ไขปัญหาในชุมชนในท้องถิ่นเราก็สามารถที่จะดึงเอาความสามัคคีเนี่ยมาเป็นจุดเด่นแล้วก็ผลักเป็นแรงขับเคลื่อนให้ชุมชนนั้นก้าวหน้าไปได้นะคะมีนิทานเรื่องนึงที่ซันจะเล่าปิดท้ายในประเด็นนี้เกี่ยวกับเรื่องของความสามัคคีนะคะเป็นนิทานที่เล่าถึงเรื่องราวของพ่อแล้วก็ลูกชายสามคนที่ทำไร่องุ่นมีฐานะปานกลางค่ะลูกชายสามคนไม่ค่อยรักกันสักเท่าไหร่ต่างคนต่างก็อยากจะครอบครองสมบัติ แต่เพียงคนเดียวนะคะวันหนึ่งพ่อได้เสียชีวิตไปจากไปแล้วก็สอนเอาไว้สั่งไว้ก่อนที่จะตายว่า ห้ามขายที่ดินและสมบัติที่มีอยู่ให้ดูแลอย่างดีไม่ให้แบ่งสมบัติกันเด็ดขาดและบอกว่ามีสมบัติฝังดินอยู่ในที่ดินอีกแปลงหนึ่งแต่ไม่ได้บอกค่ะว่าคืออะไรแล้วก็ไม่ได้บอกว่าอยู่ที่ไหนอยู่จุดไหนในดินแปลงนั้นค่ะคุณผู้ฟังลูกชายสามคนที่ไม่ได้รักกันเลยนะคะ ก็ไปพยายามแข่งกันหาสมบัติค่ะคิดว่าตัวเองเนี่ยจะได้ครอบครองมรดกนี้แน่นอนเลยลงมือขุดแล้วขุดอีกขุดแล้วขุดอีกแต่ก็หาสมบัติไม่เจอนะคะก็อ่อนล้าไปพอมาวันหนึ่งก็ได้มานั่งคุยกันค่ะก็เลยเอาเมล็ดองุ่นก็คือเดิมทีก็ทำไร่องุ่นอยู่แล้วนะคะก็เอาเมล็ดองุ่นเนี่ยมาโรยในที่ดินแล้วก็ไม่ได้สนใจอะไรอีกเลยค่ะเวลาผ่านไปฝนตกลงมานะคะตกทุกวันเลยพอมาวันนึงเนี่ยทั้งสามคนก็กลับไปที่ดินนะคะแล้วปรากฏว่าเมล็ดองุ่นที่นำมาโรยในที่ดินก็เติบโตเป็นไร่องุ่นที่สมบูรณ์สวยงามขายได้สร้างรายได้มากมายสามพี่น้องจึงลงความเห็นว่าสมบัติที่พ่อเคยพูดไว้ให้ที่บอกว่ามีไว้ให้ก็คือไร่องุ่นที่สวยงามแล้วก็ความรักความสามัคคีกลมเกลียวกันนั่นเองนะคะนี่ก็เป็นเรื่องราวของความสามัคคีนะที่จะนำมาฝากคุณผู้ฟังเนื่องในวันรู้รักสามัคคีซึ่งตรงกับวันที่สี่ธันวาคมของทุกปีค่ะ ติดตามรับฟังรายการเล่าสู่กันฟังทางสวทสตูล เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์